สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ RK Classroom ในคาบที่ แปด เนาะซึ่งคาบนี้นะครับจะเป็นเรื่องอัตราส่วนอ่าน้องๆบางคนอาจจะสงสัยว่าแบบเฮ้ยปกติเรื่องนี้มันเป็นอัตราส่วนและร้อยละไม่ใช่เหรอเอ่อแต่ว่าส่วนตัวพี่อ่ะพี่มองว่าร้อยละเนี่ยมันควรจะไปอยู่กับเรื่องเปอร์เซ็นต์มากกว่าครับเพราะว่าร้อยละกับเปอร์เซ็นต์อ่ะมันคืออันเดียวกันนะครับแต่ว่าแค่เขียนคนละแบบเฉยๆนะครับก็เลยพี่เลยมองว่าเออเดี๋ยวค่อยไปพูดถึงตอนที่มันเป็นเรื่องของเปอร์เซ็นต์ร้อยละอะไรงั้นดีกว่านะครับแต่ว่าอัตราส่วนเราจะพูดถึงแค่อัตราส่วนอย่างเดียวเนาะโอเคอัตราส่วนและร้อยละไอยอัตราส่วนเฉยๆเอออัตราส่วนเนี่ยจริงๆมันเป็นบทหนึ่งที่ง่ายนะครับแล้วก็อาจจะใช้เวลาค่อนข้างน้อยเหมือนกันกับกับคาบที่แล้วเนาะเพราะว่ามันเอาจริงมันไม่มีอะไรเลยครับคือพื้นฐานของอัตราส่วนเนี่ยใช้เรื่องหารกับคูณครับก็เห็นไหมคือน้องน้องบางคนนะดูดูแบบอ่าเนี่ยดูคอนเทนต์เนี่ย RK Classroom เนี่ยในในช่วงแรกๆอะที่มันเป็นบวกลบคูณหารแล้วแบบเห็นว่าเฮ้ยแค่บวกลบคูณหารทำไมมันคลิปมันยาวขนาดนั้นว่าอะไรเงี้ยแล้วจะกลัวไปก่อนนะครับเพราะว่ามันมันเหมือนเป็นการปูส่วนที่แบบควรจะเข้าใจมากที่สุดนะครับก็เลยสอนละเอียดแบบมากๆเลยแล้วก็ให้แบบเข้าใจแบบจริงๆเนาะเพราะแล้วแล้วทีเนี้ยพอพอเราเรียนเรื่องอื่นๆอะมันก็จะสั้นลงเพราะว่าไอ้ส่วนที่มันเป็นการคำนวณอะเราคำนวณเป็นแล้วไงมันก็เลยแบบไม่ได้ไม่ได้วุ่นวายมากนะครับที่เหลือมันจะเป็นแค่แบบรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับอย่างอย่างเหมือนเรื่องที่แล้วที่เป็นบัญญัติไตรยางศ์เนี่ยมันก็ไม่มีอะไรใช่ปะเออมันมันเป็นแค่แบบว่าเออสอนว่าเออถ้าเราจะเปรียบเทียบนะเราต้องตั้งแบบนี้ตั้งแบบนี้แล้วก็จับอันนี้คูณกันแล้วก็หารอันนี้แล้วก็จบเห็นปะเออมันไม่มีอะไรเนาะอันนี้ก็เหมือนกันครับอัตราส่วนเนี่ยอ่าคอนเซ็ปต์มันง่ายมากเลยครับ <laughs> มันมันง่ายจริงๆคืออัตราส่วนเนี่ยมันจะเขียนอยู่ในรูปของแบบอย่างเช่นอ่าสองต่อหนึ่งอย่างเงี้ยแบบสามต่อห้าอะไรเงี้ยเนี่ยไอไอตรงจุดจุดสองอันตรงกลางเนี่ยเขาเรียกว่าอัตราส่วนนะครับก็คือเราก็จะเรียกว่าสองต่อหนึ่ง สามต่อห้านะครับซึ่งที่ไปที่มามันมันคืออะไรหรอมันมันแล้วแล้วแต่เลยครับว่าน้องจะเปรียบเทียบอะไรต่ออะไรอย่างเช่นอ่าตัวอย่างเนี่ยอืมดูดูโจทย์เลยแล้วกันอย่างเช่นเนี่ยห้องเรียนห้องหนึ่งมีผู้ชายยี่สิบห้าคนมีผู้หญิงเจ็ดสิบห้าคนถามว่าห้องเรียนเนี้ยมีอัตราส่วนผู้ชายต่อผู้หญิงเท่าไหร่ครับก็ผู้ชายต่อผู้หญิงเอออันเนี้ยคืออย่างเดียวที่ต้องระวังครับคือผู้ชายต่อผู้หญิงกับผู้หญิงต่อผู้ชายไม่เหมือนกันนะมันมันอยู่ที่ว่าอะไรขึ้นก่อนนะครับเพราะว่าอัตราส่วนเนี่ยเอาจริงๆมันอยู่ในรูปของเศษส่วนได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นการที่เป็นหนึ่งส่วนอ่าสองส่วนสามกับสามส่วนสองมันไม่เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นก็ระวังระวังดีๆว่าโจทย์ถามหาอะไรเนาะอย่างอันนี้เขาบอกว่าผู้ชายต่อผู้หญิงครับก็ผู้ชายมียี่สิบห้าคนผู้หญิงเจ็ดสิบห้าคนก็เป็นยี่สิบห้าต่อเจ็ดสิบห้าแค่นี้เสร็จเลยเนี่ยจริงๆแค่นี้ก็คือเสร็จแล้วนะครับแต่ว่า เอ่อ ถ้าเป็นข้อสอบปกติแล้วเนี่ย ถ้าเป็นข้อสอบแบบปกตินะ เขาไม่มีตัวเลือก ยี่สิบห้าต่อเจ็ดสิบห้า ให้เราครับ เพราะว่ามันง่ายเกินนะครับ หรือ หรือข้อสอบจริงเท่าที่พี่จำได้เนี่ย มันจะเพิ่มความยากมานิดนึง อย่างเช่น นักเรียนห้องนึงเนี่ยมีผู้ชาย ยี่สิบห้า คน เอ้ย มีนักเรียนห้องนึงมี หนึ่งร้อย คนอย่างเงี้ย และมีผู้ชาย ยี่สิบห้า คน แล้วถามว่าผู้ชายต่อผู้หญิงคือเท่าไหร่นะครับ ก็คือเหมือนแบบไม่ให้ผู้หญิงมา แต่ว่าเขาให้มาว่าทั้งห้องนี้มีร้อยคน และมีผู้ชาย ยี่สิบห้า อย่างเงี้ย เราก็ต้องเอา เอา หนึ่งร้อย ตั้งแล้วก็ลบ ยี่สิบห้า ก่อน เพื่อให้มันเหลือแบบจำนวนผู้หญิงใช่ไหม แล้วค่อยมาเป็นผู้ชายต่อผู้หญิงนะครับ แล้วก็ มาซ้อนความยากเพิ่มอีกนิดนึงก็คือ ไม่มี ไม่มีช้อย ยี่สิบห้าต่อเจ็ดสิบห้า นะครับ แล้วก็มีช้อยอื่นๆแทนนะครับ ซึ่งสิ่งที่พี่จะอธิบายต่อไปก็คือตรงนี้แหละครับว่า ให้น้องเข้าใจตรงกันนะครับว่าอัตราส่วนเนี่ยมันจะมีค่าเท่ากันเมื่อเราคูณเพิ่มเท่ากันหรือหารออกเท่าเท่ากันนะครับ คูณเพิ่มเท่ากันหรือหารออกเท่ากัน ความหมายคืออย่างอันเนี้ย ยี่สิบห้าต่อเจ็ดสิบห้า เนี่ยจริงๆมันสามารถเขียนอยู่ในรูปของ ยี่สิบห้า หาร เจ็ดสิบห้า แบบนี้ก็ได้นะครับ เป็นอัตราส่วน อือฮึ มันก็เป็นอัตราส่วนเหมือนกันนะครับ อ่า วิธีทำเนี่ย น้องจำเรื่องการตัดทอนได้ปะ เออ คือที่พี่บอกว่ามันจะเท่ากันเสมอเมื่อเราบวก เอ้ย เราคูณเพิ่มหรือหารออกเท่าๆกันนะครับ โดยการที่อย่างอันเนี้ยมันลงท้ายด้วยห้าครับ มันต้องใช้ห้าหารอยู่แล้วใช่ไหม พี่ก็จะหารห้าครับ หารห้า ซึ่งเวลาหารน้องต้องหารทั้งสองนะครับ ซึ่ง อ่า ก็อ่ะสำหรับใครที่ไม่คล่องนะครับ หารห้า ห้า ห้า เป็นยี่สิบห้าใช่ปะ อ่า ก็จะได้ออกมาเป็นห้านะครับ แล้วก็เอาเจ็ดสิบห้ามาตั้งหารใช่ปะ ห้า หนึ่ง ห้า ครับ ลบกันเหลือสอง ดึงห้าลงมา ห้า ห้า ยี่สิบห้า อืม ก็ได้สิบห้าใช่ปะ เนี่ย คือพูดง่ายๆคือหารห้าเนี่ยแปลว่าเอายี่สิบห้าไปหารห้าครับ แล้วเอาเจ็ดสิบห้าไปหารห้า ก็จะได้คำตอบออกมาเป็นห้าต่อสิบห้านะครับ ซึ่ง ยี่สิบห้าต่อเจ็ดสิบห้า หรือห้าต่อสิบห้า มีค่าเท่ากันเลยนะครับ ไอ้สองตัวเนี้ยมีค่าเท่ากันเป๊ะๆเลยนะครับ คือ คือเลขมันดูเหมือนจะไม่เท่ากันครับ แต่ว่า ถ้าน้องเอามาหารมันจะเท่ากัน สาเหตุที่มันเท่ากันเพราะอะไรครับ ก็อย่างที่พี่บอกครับว่า อ่า พี่น้องน้องจำที่พี่สอนเรื่องหารได้ใช่ไหมว่า ถ้าเราตัดทอน เราตัดทอนลงไปอะ แล้วมันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ คือตัดทอนกับไม่ตัดเวลาหารเสร็จอะคำตอบมันจะเท่ากันเป๊ะที่พี่ลองทำให้ดูแล้วใช่ไหมครับ เพราะว่าเห็นไหมว่าอันเนี้ยเดิมทีมันคือ ยี่สิบห้าต่อเจ็ดสิบห้า ใช่ปะหรือ ยี่สิบห้าส่วนเจ็ดสิบห้า แล้วเราใช้ห้าหารครับ หรือใช้ห้าตัดทอน มันก็เลยเหลือห้าส่วนสิบห้า ซึ่งมันก็คือเศษส่วนที่ต่ำลง แต่ถามว่าต่ำสุดยัง ก็ยังใช่ปะเออ แต่มันเป็นเศษส่วนที่ต่ำลงนะครับ เพราะฉะนั้น ค่ามันก็ต้องเท่ากันครับ ดังนั้นมันก็เลยเป็นอัตราส่วนที่เท่ากัน พี่ก็เลยบอกไงว่าสรุปง่ายๆว่าอัตราส่วนเนี่ยถ้าเราเพิ่มโดยการคูณทั้งสองฝั่งเท่าๆกันนะครับ แล้วก็หารออกทั้งสองฝั่งเท่าๆกัน มันจะเป็นอัตราส่วนเดียวกันนะครับ ที่มีค่าเท่ากันเสมอ เนาะอ่าซึ่ง เอออันเนี้ย ไม่แน่ใจว่าพี่พูดเรื่องการพี่พูดในในเรื่องการหารไปหรือยังนะครับ ว่าเวลาน้องตัดทอนนะครับ คือน้องหลายคนน่ะเอ้ยอืมพี่ชอบติดคำว่าพูดว่าหลายคนน่ะแต่จริงๆน้องไม่ต้องซีเรียสนะคือพี่ก็หมายถึงบางคนนั่นแหละ แต่แบบมันมันติดปากเฉยๆอะเออน้องบางคนเนี่ย จะเข้าใจว่าแบบเหมือนไม่ ยังไงอะเหมือนแบบ คือคือรีบอะเหมือนแบบสมมติมียี่สิบห้ากับเจ็ดสิบห้าเนี่ย บางคนเขาไม่มองเลขห้านะเขามองข้ามไปเลยว่าเฮ้ยใช้ ใช้ยี่สิบห้าตัดได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งมันมันเป็นเลขที่เยอะเกินไปครับน้องเวลาตัดทอนอ่ะพี่แนะนำว่าให้น้องใช้สูตรคูณแม่มาตรฐานนะครับแบบ ดูว่าสองหารได้ไหมสามได้ไหมห้าได้ไหมอะไรเงี้ยสอง สอง สาม ห้า เจ็ดอะไรเงี้ยแค่นั้นพอครับแล้วแล้วก็ก็ก็อาจจะตัดหลายรอบแต่ว่ามันได้เลขที่ง่ายกว่าแล้วก็ใช้เวลาการทำน้อยกว่าครับเพราะว่าถ้าน้องมัวแต่ไปนั่งคิดว่าแบบเฮ้ยยี่สิบห้ามันตัดได้ไหมแล้วน้องใช้แม่ยี่สิบห้าอย่างเงี้ยมันก็จะเสียเวลาไปอีกอะแต่ถ้าน้องใช้แม่ห้าอย่างเงี้ยเห็นปะมันได้แบบเร็วกว่าแล้วแล้วมันเหลือห้ากับสิบห้าอย่างเงี้ยถ้ายังไม่มีในตัวเลือกหรือไม่มีในช้อยนะครับน้องก็ต้องตัดทอนอีกรอบนึงซึ่งห้ากับสิบห้าเนี่ยก็ใช้ห้าหารได้เหมือนกันใช่ปะอ่าก็ ห้าครับห้า หนึ่งเป็นห้าครับแล้วก็ ห้า สาม สิบห้าเราก็จะได้อัตราส่วนหนึ่งต่อสามนะครับหรือ อันเนี้ยถ้าน้องมองง่ายๆครับเนี่ยเห็นปะห้า หนึ่ง ห้า หนึ่งเป็นห้าใช่ปะแล้วก็ห้า สาม สิบห้าเนี่ยมันก็ได้หนึ่งส่วนสามเหมือนกันหรือก็คืออัตราส่วนหนึ่งต่อสาม นะครับเพราะฉะนั้นเราก็สรุปได้ว่าห้องเรียนห้องเนี้ยมีอัตราส่วนผู้ชายต่อผู้หญิงเป็นหนึ่งต่อสามหรือแปลเป็นภาษาคนก็ประมาณว่าผู้ชายหนึ่งคนต่อผู้หญิงสามคนนะครับอันนี้อันนี้หมายถึงในโจทย์นะ <laughs> ในโจทย์นะอย่าอย่าคิดไปไกลนะครับก็คือผู้ชายหนึ่งต่อผู้หญิงสามอือฮึ ดังนั้นเห็นไหมว่าน้องเห็นความสัมพันธ์ทั้งหมดเนาะก็คือแปลว่า ถ้าเกิดว่าพี่จะลองคูณครับ ทีเนี้ยอย่างที่พี่บอกครับว่าถ้าเราคูณเพิ่มเท่าๆกันเนี่ยมันก็ยังเป็นอัตราส่วนเดียวกันอยู่เหมือนเดิมนะครับอืมที่ผ่านมาเราเราหารห้ากันเนาะแต่ทีเนี้ย ถ้าพี่จะลองคูณสี่เข้าไปนะครับ อืมเอาหนึ่งต่อสามเนี่ย มาคูณสี่ อ่าแต่เวลาคูณน้องต้องคูณทั้งสองตัวนะครับอ่าหนึ่งคูณสี่เป็นสี่นะครับแล้วก็อ่าสามคูณสี่เป็นสิบสองนะครับเราก็จะได้อัตราส่วนใหม่เป็นสี่ต่อสิบสองก็คือเหมือนผู้ชายสี่คนต่อผู้หญิงสิบสองคนซึ่งถ้าน้องคิดดีๆเนี่ยมันก็แน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมเพราะว่าหนึ่งส่วนสามเนี่ยกับสี่ส่วนสิบสองอ่ะมันก็เป็นการคูณสี่ทั้งทั้งเศษและส่วนเห็นไหมว่าเรื่องราวมันสัมพันธ์กันหมดเลยครับทั้งเรื่องคูณทั้งเรื่องหารทั้งเรื่องเศษส่วนเห็นปะ เออแล้วทีเนี้ย ตอนจบนะครับ ตอนจบเนี่ย คือคือที่พี่สอนเรื่องทั้งแบบหารออกแล้วก็คูณเข้าเนี่ย เพราะว่าอย่างที่พี่บอกครับว่าโจทย์เรื่องอัตราส่วนและร้อยละเนี่ย มันไม่ง่ายแบบให้ให้แบบตอบยี่สิบห้าต่อเจ็ดสิบห้าอย่างนี้ใช่ป่ะเออหรือบางทีเนี่ยในตัวเลือกอาจจะไม่มีหนึ่งต่อสามก็ได้ครับ หรือไม่มีไม่มีห้าต่อสิบห้าอย่างเงี้ย แต่ดันมีสี่ต่อสิบสองแทนอย่างเงี้ย ก็คือเราจะได้รู้ว่าแบบเออทำยังไงมันถึงจะแปลงเป็นตัวที่มีในช้อยในในตัวเลือกให้กาได้บ้างนะครับ อือฮึก็ก็ทำแบบนี้นะครับ นี่ก็คือจริงๆจะว่าทั้งหมดของอัตราส่วนและร้อยอัตราส่วนก็ได้นะ ก็คือจริงๆก็ก็ก็เหมือนจะหมดแล้วนะครับ ทีเนี้ยอีกอันนึงที่พี่อยากจะให้เช็คครับอ่าอยากจะให้หัดเช็คดูนะครับ ก็คือว่าเราอยากรู้ว่าอัตราส่วนสองตัวเอ่อสองคู่เนี้ยมันเท่ากันหรือเปล่า คือสมมุตินะ อันนี้อันนี้สมมุติแต่พี่จะใช้เลขง่ายนะครับ ก็คือเลขเลขที่เราคำนวณมาแล้วนี่แหละอ่าสมมุติว่าน้องไม่รู้นะครับ <laughs> สมมุติว่าน้องไม่รู้นะ น้องไม่รู้ว่าหนึ่งต่อสามเนี่ยกับสี่ต่อสิบสองเนี่ยมันเท่ากันหรือเปล่านะครับ สมมติสมมุติว่าน้องไม่รู้นะ จริงๆวิธีเช็คอ่ะมันก็มีหลายแบบครับ ก็คือแบบแรกก็คือหารนะครับ ก็คืออย่างเนี้ยเอาสี่เอาอ่าเอาสี่เนี่ยหารใช่ไหมครับ ก็คือหารสี่ก็สี่ หนึ่งเป็นสี่นะครับ แล้วก็สี่ สาม สิบสองมันก็จะเป็นหนึ่งต่อสามซึ่งเท่ากันไหมเท่ากันนะครับนี่คือวิธีแรกคือหารนะครับ ในการเช็คว่าอันนี้อันนี้หมายถึงว่าสมมุติว่าเรามีอัตราส่วนอยู่สองคู่ และเราไม่รู้มันเท่ากันหรือเปล่านะครับ เราอยากจะลองเช็คนะครับ มันจะทำแบบนี้ วิธีหนึ่งอ่าวิธีแรกคือหารนะครับ วิธีที่สองคือคูณครับ ก็แน่นอนครับ ก็ที่เราทำให้ดูไปแล้วเนาะก็คืออย่างอันนี้เอาสี่คูณครับ สี่ หนึ่งเป็นสี่ สี่ สาม สิบสองนะครับ มันก็เท่ากันอ่าเดี๋ยวนะน้องบางคนอาจจะงงว่าเอาพี่แล้วจะรู้ได้ไงว่าจะเอาอะไรคูณกันใช่ไหมวิธีทำอ่ะคือให้น้องยึดตัวใดตัวหนึ่งครับ อย่างเช่นตัวหลังเนี่ยคือสามอันนี้คือสิบสองใช่ปะเราจะทำให้สามมันเป็นสิบสองอ่ะก็น้องจำเรื่องคูณได้ใช่ไหมก็สามเท่าไหร่ได้สิบสองอ่ะเออน้องก็ดูสูตรคูณอะสามเท่าไหร่ได้สิบสอง สาม สี่ สิบสองก็แปลว่าเราต้องคูณสี่นะครับแค่นั้นเลยหรือใครไม่อยากดูตัวมากอยากดูตัวน้อยเนี่ยเอ้ยหนึ่งเท่าไหร่ได้สี่จะได้ง่ายก็คือหนึ่งคูณสี่ใช่ไหมเออแล้วถ้าดูฝั่งหารน่ะน้องก็แบบเอ้ยรู้ได้ไงว่าต้องเอาอะไรหารใช่ปะนี่ไงสิบสองกับสามอย่างเงี้ยก็สิบสองหารอะไรแล้วเหลือสาม สิบสองหารอะไรเหลือสามเนาะเหมือนที่สอนในเรื่องหารใช่ไหมครับหรือจะมองหรือจะมองกลับกันว่าสามคูณเท่าไหร่ได้สิบสองก็คือสี่ใช่ไหมในเมื่อสามคูณสี่เป็นสิบสองดังนั้นสิบสองหารสี่ก็ต้องเหลือสามเออเราก็จะได้รู้ว่าเราต้องหารสี่นะครับแค่นั้นเลยเห็นไหมเออมันไม่มีอะไรนะครับพี่เลยบอกไงว่าถ้าเราเรียนแบบบวกลบคูณหารมาอย่างละเอียดดีแล้วนะครับเรื่องพวกนี้มันรายละเอียดมันน้อยมากอย่างเนี้ยเห็นว่าอัตราส่วนรายละเอียดมันนิดเดียวเองแต่ว่าที่เหลือมันเป็นแค่การคำนวณครับแล้วก็วิธีสุดท้าย อ่ะเท่าที่พี่รู้นะวิธีสุดท้ายก็คือจับมาคูณไขว้ครับ ซึ่งคูณไขว้นี้ อันนี้พี่ขอย้ำอีกรอบนะครับน้องคือ พี่ตอนนี้พี่สอนเรื่องหารพี่บอกเราว่าดูหารจบเนี่ยรบกวนอ่ากดลิงก์ด้านล่างนะครับ ที่เป็นเรื่องเศษส่วนนะครับที่พี่ทำไว้แล้วเนาะเพราะว่าเคยเคยสอนไว้แล้วไงก็เลยไม่ไม่ได้เอามาอยู่ในซีรีส์นี้ แต่ว่าจริงๆพี่นับเรื่องเศษส่วนเนี่ยให้อยู่ในซีรีส์นี้ด้วยเนาะแต่ว่าแค่ไม่ได้ทำเป็นคลิปใหม่มา แต่ว่าให้ไปดูคลิปเก่าเนาะ พี่พูดเรื่องการคูณไขว้นะครับ ซึ่ง วิธีที่สามเนี่ยก็คือการคูณไขว้ครับ ก็คือให้น้องตั้งหนึ่งส่วนสามครับ แล้วก็จับเท่ากับสี่ส่วนสิบสองนะครับ ถ้าอยากรู้ว่ามันเท่ากันไหม ให้เราคูณไขว้ครับ โดยการทำแบบนี้เนี่ย คูณไขว้แค่นี้นะครับ ก็คือจะกลายเป็นหนึ่งคูณกับสิบสองนะครับ แล้วก็เป็นสามคูณกับสี่ อ่าฮะ อ่า ไม่ต้องงงเนาะ เรื่องคูณพี่สอนแล้วว่าการเขียนแบบนี้เนี่ยแปลว่าคูณนะครับ อ่ะ หรือถ้าเกิดน้องคนไหนงงก็พี่เขียนแบบนี้ก็ได้ อ่า ความหมายเดียวกันเนาะ ก็หนึ่งคูณสิบสองครับ ได้สิบสอง แล้วก็สามคูณสี่เป็นสิบสอง ถ้ามันเท่ากันแบบนี้แสดงว่าอัตราส่วนคู่นี้มันเท่ากัน โอเค น้อง น้องอย่า อย่า อย่า อย่าตั้งคำถามแบบกวนๆนะ ว่าแบบพี่มันก็เท่ากันอยู่แล้ว ก็พี่แปลง แปลงมาจากอันเดียวกัน ก็พี่บอกว่าสมมุติว่าเราไม่รู้ไงนะครับ แต่ว่าพี่ไม่อยากยกตัวอย่างโจทย์ให้มันแบบ วุ่นวายอลังการมาก เราใช้โจทย์หรือตัวอย่างที่มันใกล้ๆตัวนี่แหละครับ คือจริงๆอีกเทคนิคนึงนะที่ ที่พี่อยากจะบอกว่าพี่เอามาใช้แบบเรื่อยๆนะ ยันเรียนจบยันสอนแล้วเงี้ย ก็ ก็ยังใช้อยู่ก็คือ เวลาพี่เรียนเรื่องอะไรครับ พี่จะจำตัวอย่างสักตัวอย่างหนึ่งครับ แต่เป็นตัวอย่างแบบจากเลขง่ายๆครับ ที่ ที่มันทำให้เรานึกกี่รอบเราก็นึกออกอะ เพราะมันเป็นเลขง่ายไง แล้วเราก็ลองตั้งตัวอย่างนั้นขึ้นมาครับ แล้วเวลาเราเจอทำ ทำโจทย์ข้อที่เป็นเรื่องนั้นๆ อย่างเช่นเรื่องอัตราส่วน เรื่องบัญญัติไตรยางศ์เงี้ย เราก็จะนึกถึงโจทย์นั้นเสมอ และเราก็จะรู้ว่า อ๋อ โจทย์นี้นะ ที่เราจำมาเนี่ย มันทำแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นข้ออื่นๆที่เป็นเรื่องเดียวกัน ก็น่าจะทำประมาณเดียวกัน แล้วเราจะได้มีตัวเปรียบเทียบอะ แล้วก็จะได้แบบเหมือนเรียกสติเรียกความทรงจำเรากลับขึ้นมาให้มันทำได้เนาะ ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็ ทิ้งท้ายนะครับ ที่พี่จะบอกก็คือสาเหตุที่ มันใช้คำว่าอัตราส่วนและร้อยละนะครับ เพราะว่า วิธีการทำอัตราส่วนให้เป็นร้อยละหรือเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ มันง่ายๆเลยครับ ก็คืออย่างอันเนี้ย เรามีหนึ่งต่อสามใช่ปะ อืม ซึ่ง อ่า หนึ่งต่อสามเนี่ย เลขมัน เลขมันไม่ลงตัว พี่ขอใช้เป็นหนึ่งต่อสี่แล้วกันครับ อ่ะสมมุติว่าเรามีหนึ่งต่อสี่นะครับหนึ่งต่อสี่เนี่ย ถ้าเราเอาไปหารครับ มันจะได้ว่าเป็นเอ่อสี่หารด้วยหนึ่งเนาะก็สี่หารหนึ่งไม่ได้ครับ ใส่ศูนย์ใส่จุดเติมศูนย์ สี่ สองเป็นแปดลบกันเหลือสองเนาะเติมศูนย์ สี่ ห้า ยี่สิบนะครับลบกันเหลือศูนย์ หนึ่งต่อสี่มันจะได้ออกมาเป็น ศูนย์จุดสองห้า ใช่ปะอืมแล้วการจะเปลี่ยนอัตราส่วนเนี่ยให้เป็นร้อยละหรือเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ง่ายๆเลยครับ ง่ายแบบโคตรๆเลยคือคูณร้อยครับ มันก็จะออกมาเป็นอ่าคูณร้อยนี่คือศูนย์ สองตัวใช่ปะมันก็จะอ่าจำวิธีคูณทศนิยมได้ปะอ่าในเรื่องในคาบที่เท่าไหร่วะเออคาบที่ผ่านมาจำไม่ได้แล้ว <laughs> นะครับ ก็เออมันก็จะเป็นเอายี่สิบห้าออกใช่ปะแล้วก็เติมศูนย์ สองตัวนะครับ แล้วก็ทศนิยมสองตำแหน่งนะครับ ก็ใส่จุดเข้าไป เพราะฉะนั้นก็จะเป็นยี่สิบห้าครับ แล้วน้องก็เติมเปอร์เซ็นต์เข้าไปได้เลย หรือจะเขียนว่าเป็นร้อยละยี่สิบห้าก็ได้ครับ เนี่ยก็คือเรื่องเปอร์เซ็นต์และร้อยละนะครับ แต่ว่าการทำเปอร์เซ็นต์และร้อยละเนี่ย มันจะไปอยู่กับพวกเรื่องกำไรขาดทุนแบบอะไรพวกเนี้ยนะครับ ซึ่งซึ่งจะแยกเป็นอีกบทหนึ่งนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยพี่แค่เอามาเสริมให้เฉยว่าเหตุผลที่มันแบบเอามาคู่กันว่าอัตราส่วนและร้อยละก็คือแค่นี้แหละนะครับ หรือหรือจริงๆแล้วนะครับ น้องอาจจะยังไม่ต้องหารเป็นหนึ่งส่วนสี่เอ้ยยังไม่ต้องทำเป็น ศูนย์จุดสองห้า ก่อนก็ได้ครับ เพราะว่าการที่เรามีอัตราส่วนหนึ่งต่อสี่เนี่ย ถ้าอยากทำให้มันเป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ย เราคูณร้อยเข้าไปเลยก็ได้ครับ ตั้งแต่ขั้นนี้แล้วนะครับ แล้วน้องจะเห็นว่ามันจะแก้ง่ายกว่าก็คือเนี่ยเอาสี่ไปตัดนะครับ ก็คือ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง เป็นแปดนะครับ แล้วก็ สี่ ห้า ยี่สิบ เห็นปะมันก็จะได้คำตอบเป็น ยี่สิบห้า เลยครับ เราก็เลยจะตอบว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือร้อยละ ยี่สิบห้า ได้เลยนะครับ เห็นไหม นั่นแหละ คือเวลาทำเป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันจะง่ายๆครับ ก็คือแค่คูณร้อยเข้าไปนะครับ เพราะว่าพวกอัตราส่วนเนี่ย เวลาเราคำนวณมาหรือเศษส่วนเนี่ยคำนวณมา เศษส่วนเนี่ยย้ำย้ำว่าตัวบนน้อยกว่าตัวล่างนะ มันคำนวณมามันจะเป็นทศนิยมอยู่แล้วครับ พอเราคูณร้อยเข้าไปมันก็จะกลายเป็นเปอร์เซ็นต์ทันที แค่นั้นแหละ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์น่ะ ถ้าเอาแบบลึกหน่อยนะ อันนี้ในในม.ปลายถึงจะได้เรียนนะครับ ก็คือเปอร์เซ็นต์มันแปลว่าส่วนร้อยนะครับ อืม ก็คือหารร้อยอ่ะ เออ เพราะฉะนั้นวิธีทำให้เป็นเปอร์เซ็นต์ก็เลยต้องคูณร้อยเข้าไปไงนะครับ ก็เรื่องอัตราส่วนก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่สั้นอีกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น พี่ก่อนจะเอ่อก่อนจะไปเนาะก็เหมือนเดิมนะครับ ฝากประชาสัมพันธ์นะครับ ขายของนิดนึงนะครับ น้องๆคนไหนน้องๆม.ปลายนะครับ ที่ กำลังเรียนอยู่ในระดับม.ปลาย แล้วก็กำลังจะสอบเข้ามหาลัยเนี่ย ถ้าเกิดใครที่อยากจะเรียนในห้องไม่รู้เรื่องนะครับ อยากจะเพิ่มเกรด หรือน้องที่จะเตรียมสอบเข้ามหาลัย แล้วยังยังไม่ได้เตรียมตัวยังไม่มีพื้นฐานนะครับ แล้วก็แบบอ่านเองไม่ทันนะครับ พี่มีคอร์สออนไลน์สำหรับน้องๆม.ปลายที่จะสอบเข้ามหาลัย หรือเพิ่มเกรดในโรงเรียนนะครับ พี่สอนเนื้อหาใหม่ทั้งหมดนะครับ ในแต่ละบทของม.ปลายเลย แล้วก็แบบแบบละเอียด แล้วก็พาทำข้อสอบแบบติวสอบด้วยก็คือเหมือนแบบจบในคอร์สได้เลยนะครับ ก็ถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อที่ Facebook Fan Page นะครับ RK CastTutoR นะครับ หรือที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ พี่ทิ้งไว้ให้แล้วเนาะยังไงก็ฝากคอร์สพี่ไว้ด้วยนะครับ จะได้ มีทุนทรัพย์ในการทำช่องต่อไปนะครับ <laughs> แล้วก็สุดท้ายนะน้องๆน้องๆคนไหนที่ไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขนี้เนาะแล้วก็มาเรียนเฉยๆก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ก็อย่างน้อยๆก็ช่วยพี่แชร์นะครับ เพื่อให้ช่องพี่ได้มีโอกาสเติบโตไปพร้อมๆกับพวกเราเนาะก็แค่แชร์ให้พี่ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีในอีกทางหนึ่งแล้วนะครับ ถ้าไม่ได้เรียนด้วยกันไม่ได้เรียนคอร์สด้วยกันก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วครับในใน part นี้เนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่คาบหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ